เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้ตอนนี้ขอหยิบยกเอาความเป็นมาของระบบระเบียบการปกครองบ้านปกครองเมืองในยุคอดีตที่ได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านช้างที่พี่น้องท่านผู้ชมคุ้นหูคุ้นตาจากการที่ได้รับเบิ่งรับชมคลิปที่ใบบุญได้นำเสนอผ่านมาหลายๆคลิปหลายๆตอนจนพี่น้องหลายท่านหลายคนเพิ่นได้สะกิดเข้ามาบอกว่าเว้าให้ฟังในนะการปกครองด้วยระบบอาญาซีนี่มันมีความเป็นมาจังใดวะสั่น ใบบุญก็เคยนำเสนอข่าวๆไปเทื่อนึงแล้วล่ะครับ ในเรื่องของศักดินาโบราณ แต่กะเป็นการเล่าเรื่องแบบผิวเผิน ตอนนี้คลิปนี้ก็เลยสิขออนุญาตนำมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง แบบแจ้งๆอีกเทื่อนึง ไปครับเฮามาไปนำฮอยรูปแบบการปกครองอาญาซีนำกันครับพี่น้อง อีสานกับการปกครองอาญาซีในอดีตได้รับอิทธิพลหรือว่าสืบทอดมาตั้งแต่พูนล่ะครับ ยุคสมัยอาณาจักรล้านช้าง ในยุคนั้นสมัยนั้นการปกครอง สิใช้ระบบอาญาซี ทั้งในเมืองหลวงหัวเมืองใหญ่ ตลอดจนหัวเมืองขึ้นที่อยู่ภายใต้การปกครองของหัวเมืองใหญ่ ภายหลังเมื่อดินแดนของอาณาจักรล้านช้าง ได้ตกเป็นประเทศราชของไทยทั้งหมดในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ทางรัฐบาลส่วนกลางของไทยหรือว่าของสยามในยุคนั้นสมัยนั้น ก็ยังคงให้ดินแดนลาวทั้งหมด และก็ดินแดนทั้งฝักฝั่งของอีสานที่อยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงซึ่งมีเมืองที่ตั้งขึ้นมาใหม่จำนวนมากมายในภายหลังก็ยังคงใส่การปกครองโดยระบบระบอบอาญาซีอยู่ต่อไป ยกเว้นเขตเมืองนครราชสีมาหรือว่าโคราชและก็ดินแดนที่เอิ่นว่าเขมรป่าดงซึ่งก็ได้แก่พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษในปัจจุบันนี่เท่านั้นที่ใส่การปกครองในระบบจตุสดมคือกันกับเมืองหลวงทางกรุงเทพ ระบบเหล่านี้ก็ได้ใส่มาจนถึงช่วงกลางของรัชกาลที่ห้า จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นระบบการรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางซึ่งคล้ายคลึงกับระบบที่ใส่อยู่ในปัจจุบัน อาญาซีก็คือระบบการปกครองของราชอาณาจักรล้านช้างสมัยโบราณครับที่ได้พัฒนาขึ้นมาหลังจากการสถาปนาราชอาณาจักรล้านช้างในสมัยของสมเด็จพระเจ้าฟ้างุ่ม และก็เป็นระบบการปกครองดั้งเดิมที่ถูกจารึกอยู่ในคัมภีร์พระธรรมศาสตร์หลวงในสมัยสมเด็จพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช และก็ในวรรณกรรมโบราณเอิ่นระบบอาญาซีนี่ว่าเจ้าขันคำทั้งสี่ เมืองส่วนใหญ่ในราชอาณาจักรล้านช้างบ่ว่าสิเป็นนครหลวงเมืองเอกราชเมืองประเทศราช หรือเมืองสถุสราชเมืองหัวเสิร์กเมืองนครขอบดานเมืองกัลปนาหรือว่าเมืองศาสนนครตลอดจนหัวเมืองน้อยหัวเมืองใหญ่และก็เมืองหอยเมืองแขนทั้งหลายก็สิใส่ระบบการปกครองแบบอาญาซีนี่ทั้งหมดทั้งสิ้น พอหลังจากมีการประกาศสถาปนาพระราชอาณาจักรลาวขึ้น ก็ได้มีการยกย่องพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตให้อยู่เหนืออาญาทั้งสามตำแหน่งแล้วได้เพิ่มอาญาตำแหน่งอื่นเข้ามาอีกสองตำแหน่ง รวมแล้วก็เป็นห้าตำแหน่ง เอิ่นว่าเจ้ายำกะม่อมทั้งห้า หรือเจ้ายั่งกะม่อมทั้งห้า ส่วนเจ้าในราชวงศ์ที่มีตำแหน่งต่ำกว่าอาญาสีนั่น กษัตริย์หรือว่าเจ้าเมืองก็มักสิโปรดเกล้าสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีสำคัญอยู่สองประเภท คือเสนาบดีจตุสดมและก็เสนาบดีอัฏฐสดม คำว่าอาญา ได้มาจากคำว่าอาชญาหรือว่าอาชญา คำว่าญาชาวลาวหรือว่าชาวอีสานอยู่เก่าๆก็สิออกเสียงโตย่อผู้หญิงขึ้นดังตามแบบแผนบาลีและก็ตามแบบของการออกเสียงย่อดั้งเดิมของลาวก็สิเป็นตัวย่อ มักสิได้ยินคำคนเฒ่าคนแก่นั่นแหละครับเป็นเอิ้นหรือว่าออกเสียงคำว่าย่านี่ว่าย่า จังเป็นอาจย่าย่าทานจังสิครับพี่น้อง ส่วนคำว่าอัญญาก็หมายถึงเจ้านายเจ้าชีวิตเจ้าผู้เป็นใหญ่เหนือกฎหมายเหนือชีวิต สามารถสั่งเป็นสั่งตายไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ได้ เอิ่นว่ามีอำนาจสิทธิ์ขาดสูงสุดในการปกครองในแผ่นดิน คือกันกับการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของสยาม อาญาสีจังหมายถึงเจ้าผู้เป็นใหญ่ทั้งสี่ซึ่งถือเป็นตำแหน่งหลักของระบบการปกครองล้านช้างในยุคอดีต แต่ละตำแหน่งกะสามารถถือเอาขาเลขศักดิ์เป็นกองขึ้นของตนได้ สามารถเอิ้นเก็บส่วยจากไพร่เลขที่สังกัดกองขึ้นของตนได้นำ นอกจากนี้คำว่าอัญญา ยังนิยมใส่เป็นคำนำหน้าของเจ้านาย ในคณะอาญาสี และกะคำนำหน้าของทายาทบุตรหลาน ตลอดจนใส่นำหน้าน้ำชายาภริยาและกะม่อมห้าม กระทั่งกรมการเมืองที่สืบเชื้อสายจากคณะอาญาสี จังเช่นอัญญาเจ้าอัญญาหลวงอัญญาเฒ่าอัญญานางอัญญาพออัญญาแม่อัญญาน้อยเป็นต้น ชาวบ้านทั่วไปมักสินิยมตัดคำว่าอันออก เหลือแต่เพียงคำว่าญาคำเดียว จังที่พี่น้องก็สิเคยได้ยินได้ฟัง คำเฒ่าเพิ่นเว้าเพิ่นจานั่นแหละครับ จังเช่นญาเจ้าญาหลวงญาเฒ่าญานาง ญาพ่อญาแม่ญาน้อยเป็นต้น ส่วนราชวงศ์หลวงพระบางนั่นเพิ่นว่าบ่นิยมใส่คำว่าอาชญานำหน้าน้ำเจ้านายในราชวงศ์ แต่สินิยมใส่คำว่าสาธุบาทเจ้า หรือสาธุเจ้าแทน จังเช่นทุเจ้าหรือว่าตุเจ้าทุพอหรือว่าตุพอทุแม่หรือว่าตุแม่เป็นต้น คำว่าตุศัพท์สำเนียงนี่คันเฮาไปทางภาคเหนือเพิ่นสิใส่เอิ้นพระดีครับพี่น้อง จังตุลุงตุอาวตุอาตุพอจังสี่ก็คือหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตานั่นแหละครับอ่าก็คือสิแม่นน้ำหีดน้ำคล้องมาจากทางหลวงพระบางพุ่นล่ะเพราะว่าภาคเหนือกับฝั่งหลวงพระบางนี่เพิ่นใกล้ชิดสนิทสนมกันถึงเขตแดนและก็ความเป็นมาที่มีสายสัมพันธ์ต่อกันมาตั้งแต่ปูแต่ปู่พุ่นครับ พอหลังจากดินแดนของเวียงจันทน์ล้านช้างบางส่วนได้ตกเป็นประเทศราชของสยามในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสอง รัฐบาลสยามในช่วงนั้นตอนนั้นก็ยังคงอนุโลมให้ลาวนี่ใส่การปกครองในระบบระบอบอาญาสีต่อมา ส่วนหัวเมืองลาวฝั่งขวาได้ยกเลิกระบบอาญาสีหลังจากมีการปฏิรูปการปกครอง ในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย อยสี่สิบสี่ หัวเมืองลาวฝั่งขวาก็คือภาคอีสานเฮานี่แหละครับ ส่วนหัวเมืองลาวฝั่งซ้ายนั่นเพิ่นก็ได้ใช้ระบบอาญาซีนี่มาเรื่อยๆจนถึงยุคสถาปนาราชอาณาจักรลาวขึ้น ในสมัยสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์จากนั้นก็ได้มีการแต่งตั้งพระราชอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้าองค์มกุฎราชกุมารขึ้น เพื่อสืบทอดรัชทายาทจากฝ่ายวังหลวงตามอิทธิพลที่ได้รับจากศักดินาฝรั่งเศส และระบบอาญาซีก็ได้ถูกยกเลิกไปโดยปริยายหลังการประกาศสละราชสมบัติของสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์วัฒนา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ระบบอาญาซีมีการแบ่งการปกครองออกเป็นสี่ระดับนำกันครับ คือ หนึ่ง เจ้าเมืองหรืออาชญาหลวงเทียบเท่าที่เอิ่นว่าพระบาทสมเด็จบุรมนาถบุรมบุพิต สอง อุปหาส หรือเจ้าพญาอุปราชาหอนา สาม ราชวงศ์หรือเจ้าพญาราชวงศา สี่ ราชบุตร หรือเจ้ายำกระหม่อมสมเด็จพระเป็นเจ้าราชบุตรอุตตมโอรสพระราชวังบวรสถานมงคลหอค่ำฝ่ายหลัง ตำแหน่งเจ้าเมืองหรือเจ้าเมืองก็แปลว่าผู้เป็นใหญ่สูงสุดแห่งเมือง มีอำนาจหน้าที่สิทธิ์ขาดในการบังคับบัญชา เหนืออาญาซีและก็กรมการเมือง ตลอดจนข้าราชการทั้งปวงในเขตเมืองนั้น หากแต่บ่มีสิทธิ์ในเรื่องบางเรื่องเท่านั้น จังเช่นการตัดสินประหารชีวิตหรือแต่งตั้งถอดถอนกรมการเมืองผู้ใหญ่ ซึ่งได้แก่อุปหาสราชวงศ์ราชบุตร คือส่วนนี้ห้ามกระทำเองโดยลำพังเว้นแต่สิได้รับราชานุญาตจากเจ้ามหาชีวิต จังใดก็ตามครับเจ้ามหาชีวิตเองกะถือเป็นเจ้าในระบบอาญาซีของกรุงเอกราช ทั้งนี้แต่ละยุคแต่ละสมัยต่างกะออกนามบ่คือกัน จังเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิต พระเจ้ามหาชีวิตเจ้าชีวิตอาชญาหลวงอาชญาใหญ่พญาเมืองเจ้าพญาพญา ขุนใหญ่ขุนเมืองเจ้าวังหลวงหรือเจ้าห้องหลวง ในสมัยขุนบรมราชาธิราชจนถึงสมัยเจ้าฟ้างุ่มออกนามเจ้าเมืองเอกราชซึ่งปรากฏในพงศาวดารล้านช้างก่อนรัชกาลของพระเจ้าฟ้างุ่มใส่คำว่าขุนเท้า เมื่อเข้าสู่ช่วงรัชกาลพระเจ้าฟ้างุ่มก็สิใส่คำว่าเจ้าฟ้าเท้าฟ้าพญาฟ้าฟ้าญาพญา ในสมัยก่อนการสถาปนาอาณาจักรล้านช้างของพระเจ้าฟ้างุ่มนั้น ระบบการปกครองเดิมได้แบ่งเจ้าเมืองออกเป็นสี่ชั้นนำกัน คือเจ้าฟ้าหรือท้าวฟ้า อันนี้เป็นคำเอิ่นกษัตริย์หรือพระราชา หมื่นเฮือน อันนี้เป็นคำเอิ่นของเจ้าเมืองชั้นเอก พันเฮือน เป็นคำเอิ่นของเจ้าเมืองชั้นโท ห้อยเฮือน เป็นคำเอิ่นเจ้าเมืองสันตี พ่อในสมัยของพระเจ้าฟ้างุ่มได้ตั้งทำเนียบศักดินาแบ่งเจ้าเมืองออกเป็นห้าขั้น ก็มีเจ้าฟ้าหรือเจ้าเมือง เจ้าหัวเสิกหรือว่าเจ้าเมืองหัวศึกนั่นแหละครับ เจ้าหัวหมื่น เจ้าหัวพัน เจ้าหัวห้อย ในพระธรรมศาสตร์บทห้องมิสาจารย์ สมัยพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช แบ่งเจ้าเมืองไว้สี่ชั้น คือราชสกุลและกะหัวเสิก เจ้าหัวแสน ท้าวพญาหัวหมื่น เจ้าขุน หัวพันหัวห้อย ขุนกวน ท้าวเพีย ส่วนตำแหน่งอุปหาสหรืออุปหาสแปลว่าเจ้าเมืองผู้น้อย คือผู้ที่สิขึ้นเป็นเจ้าเมืองต่อไปในอนาคต เรียกว่าเป็นตำแหน่งรองจากท่านเจ้าเมือง ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาราชการของเจ้าเมือง ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าเมือง ตลอดจนรับผิดชอบเกี่ยวกับบัญชีส่วยอากร การคลัง และก็การกะเกณฑ์กำลังพลในยามมีศึกสงคราม บางเทื่อกะอื่น เจ้าอุปยุวราช เจ้าไฟหนา เจ้าว่างนา เจ้าหอนา เจ้าหอกลาง เจ้าเฮือนกลาง หรือเจ้าห้องกลาง เป็นตำแหน่งเทียบเท่ากับพระมหาอุปราช อุปราช สมเด็จพระอุปยุวราช สมเด็จพระยุพราช มกุฎราชกุมาร หรือสมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในสมัยโบราณ ออกนามเจ้าอุปราชว่า เจ้าแสนหลวง พญาแสนหลวง หรือเจ้าแสนเมือง หากเจ้าแสนหลวงได้ขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ก็สิออกนามว่าแสนหลวงเสี่ยงล่อ อุปหาสก็ยังสามารถแบ่งระดับชั้นยศได้อีกคือ สมเด็จเจ้ามหาอุปหาส คืออุปหาสของราชอาณาจักร ซึ่งได้มีปรากฏหลังตั้งราชอาณาจักรลาว ซึ่งเริ่มในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา เจ้าอุปหาสคืออุปหาสของกรุงเอกราช และกนครประเทศสลาช พระอุปหาสคืออุปหาสหัวเมืองใหญ่ที่ได้รับการตั้งให้มีบรรดาศักดิ์เป็นสั้นพระ จังใดก็ตามหัวเมืองบางหัวเมืองที่อุปหาสสืบเชื้อสายจากราชวงศ์เวียงจันทน์แม้ว่าสิบ่มีบรรดาศักดิ์ที่สั้นพระแต่ก็มักออกคำล่ำล่องว่าพระอุปหาสได้คือกัน หลวงอุปหาสคืออุปหาสหัวเมืองเล็กที่ได้รับการแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็นสั้นหลวง อุปหาสคืออุปหาสทั่วไปทั้งหัวเมืองใหญ่และก็หัวเมืองน้อยที่ได้รับแต่งตั้งและก็มียศโดยกำเนิดเป็นท้าว บางเทือบางครั้งก็ออกนาม โดยการล่ำลองหรือว่า นำหน้าว่าท้าวอุปหาส ส่วนตำแหน่งราชวงศ์หรือราชวงศ์แปลว่าผู้สืบเชื้อสายจากท่านเจ้าเมืองเป็นตัวแทนของอุปหาส รับผิดชอบเรื่องอรรถคดีแล้วกับการตัดสินถ้อยความข้อพิพาทบางเทือบางครั้งเอิ่นเจ้าห้องเหนือ หรือเอิ่นเจ้าเฮือนเหนือ เป็นตำแหน่งที่เทียบเท่ากับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลัง ตำแหน่งราชวงศ์นี่ก็สามารถแบ่งระดับชั้นยศได้อีกคือกัน คือเจ้าราชวงศ์ถือว่าเป็นราชวงศ์ของนครเอกราชแล้วก็นครประเทศราช พระราชวงศ์คือราชวงศ์หัวเมืองใหญ่ที่ได้รับการแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์เป็นสั้นพระ แล้วก็ราชวงศ์คือราชวงศ์ทั่วไป ทั้งหัวเมืองใหญ่และก็หัวเมืองน้อย ที่ได้รับการแต่งตั้งและมียศโดยกำเนิดเป็นท้าว บางที่บางครั้งก็ออกนาม นำหน้าว่าท้าวราชวงศ์ ส่วนตำแหน่งราชบุตรหรือราชบุตรก็แปลว่าโอรสของเจ้าเมือง โดยมากก็มักสิเป็นลูกหรือว่าบุตรของท่านเจ้าเมืองเอง หรืออาจสิบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับเจ้าเมืองก็เป็นได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งหรือว่าการแต่งตั้งจากทางเมืองหลวง ราชบุตรก็มีหน้าที่ซอยราชการตามที่เจ้าเมืองมอบหมาย ตลอดจนการปฏิบัติกิจการงานด้านศาสนา เรือกสวนไรหน้า ถนนหนทางและการเก็บภาษีอากรต่างๆ บางเทียบางครั้ง ก็เอื้นเจ้าห้องใต้ หรือเจ้าเฮือนใต้ เป็นตำแหน่งเทียบเท่ากับพระราชโอรสของกษัตริย์หรือว่าเจ้าเมือง ทั้งนี้ราชบุตรก็ยังสามารถแบ่งระดับชั้นยศได้อีกคือกันคือ เจ้าราชบุตรถือเป็นราชบุตรของนครเอกราชและกนครประเทศราช ราชบุตรคือราชบุตรทั่วไปทั้งหัวเมืองใหญ่หัวเมืองน้อย ที่ได้รับการแต่งตั้ง และมียศโดยกำเนิดเป็นท้าว มักสิเอื้นว่าท้าวราชบุตร ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้ตั้งทำเนียบศักดินาแก่บรรดาศักดิ์เจ้าประเทศราชล้านช้างให้เป็นแบบแผน พระองค์ได้โปรดให้มีการสถาปนาฐานันดรศักดิ์สำหรับลูกท่านหลานทื่อ แห่งเจ้าผู้ครองนครประเทศราชฝ่ายล้านช้างหลวงพระบาง และก็ฝ่ายจำปาสัก ตลอดจนหัวเมืองอีสานบางเมือง ขึ้นอีกร่วมสิบเอ็ดตำแหน่ง ยกเว้นนครเวียงจันทน์ ฐานันดรศักดิ์ที่พระองค์สถาปนาขึ้นใหม่สำหรับลูกท่านหลานเธอในเทื่อนั้นครั้งนั้นก็มีหนึ่งพระเจ้าประเทศราชให้ถือศักดินาหนึ่งหมื่นห้าพัน จังเช่นพระเจ้านันทเสน พระเจ้าองค์หลวงชัยกุมารแห่งจำปาสัก พระเจ้าสุทธกะสุวรรณกุมารแห่งเชียงขวาง ตำแหน่งที่สองคือเจ้าประเทศราช ให้ถือศักดินาหนึ่งหมื่น จังเช่นเจ้าจันทละเทพสุริยวงศ์ดำรงรัฐศรีมามุกดาหารที่บดี แห่งมุกดาหาร เจ้าพรหมเทวานุเคราะห์วงศ์ดำรงรัฐศรีมาอุบลราชธานี แห่งอุบล เจ้ายุติธรรมธรนครจำปาสักรักษาประชาธิบดีแห่งจำปาสัก สามคือตำแหน่งพญาประเทศราช คือมีศักดิ์เสมอหัวเมืองชั้นเอกจังเช่นพญารัตนวงศามหาคติยราชแห่งสุวรรณภูมิ พญาศรีโสราชอุปราชามั่นธาตุราชแห่งมุกดาหาร พญาพนมนครานุรักษ์สิทธิศักดิ์เทพฤยศแห่งนครพนม ตำแหน่งที่สี่คือพระประเทศราช ตำแหน่งนี้ก็มีศักดิ์เสมอหัวเมืองชั้นเอก จังเช่นพระปทุม วรราชสุริยวงศ์แห่งเมืองอุบล พระวิชัยราชสุริยวงศ์ขัตติยราชแห่งจำปาสัก พระสุนทรราชวงศามหาขัตติยชาติแห่งยโสธร ตำแหน่งที่ห้าคือเจ้าอุปหาสหรือว่าเจ้าอุปราช มีศักดินา ห้าพัน ตำแหน่งที่หกคือเจ้าราชวงศ์ ถือศักดินาสามพัน ตำแหน่งที่เจ็ดคือเจ้าราชบุตรถือศักดินาสองพันห้าร้อย ตำแหน่งที่แปดคือเจ้าราชไน ถือศักดินาสองพัน ตำแหน่งที่เก้าคือเจ้าภาคิไน ถือศักดินาสองพัน ตำแหน่งที่สิบคือเจ้าราชสัมพันธวงศ์ ถือศักดินาสองพัน ตำแหน่งที่สิบเอ็ดคือเจ้าราชประพันธ์วงศ์ ถือศักดินาสองพัน สำหรับจำนวนศักดินาเท่านั้นเท่านี้นะครับเพิ่นกะว่าเป็นจำนวนไร่ ฝ่ายทางเจ้าเมืองประเทศราชล้านช้างที่ทรงราชบรรณาการ ต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ทางฝั่งซ้ายก็มีอยู่นำกันเจ็ดเมือง ส่วนเจ้าเมืองประเทศราชล้านช้างที่ทรงราชบรรณาการต้นไม้เงินต้นไม้ทองทางฝั่งขวาก็มีอยู่สิบสามเมือง รวมแล้วก็มีอยู่ยี่สิบ ก็คือทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงมีอยู่เจ็ดเมือง ทางฝั่งขวาคือแถบทินดินอีสานนี่แหละครับมีอยู่สิบสามเมือง รวมทั้งหมดแล้วก็เป็นยี่สิบเมือง ซึ่งก็มีหนึ่งละเมืองนครจันทบุรีศรีสัตนาคณหุตอุตตมราชธานีบุรีลม สองเมืองนครล้านช้างห่มขาวหลวงพระบางสามเมืองนครกาลจำบากนาคบุรีศรี สี่เมืองมหารัตนบุรีล่มพมจักรพรรดิมหานครตักกเสลาหรือว่าเมืองเชียงขวง ห้าเมืองวังอ่างคำ หรือเมืองวัง หกเมืองอัตตปือละมามทงแอกกระบือคุ้ยหรือเมืองคาระเดียวเจ็ดเมืองมหาไส้กองแก้วแข็งคำมวลแปดเมืองนครบุรีราชธานีศรีโคตบุญหลวงหรือเมืองนครพนม เก้าเมืองมุกดาหารทบุรีศรีมุตตะติกนคร หรือว่าเมืองมุกดาหาร สิบเมืองสุวรรณภูมิราชบุรีประเทศราช หรือเมืองสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบันสิบเอ็ด เมืองร้อยเอ็ด สิบสองเมืองมหาสารคาม สิบสามเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลประเทศราช สิบสี่เมืองเขมราชธานี สิบห้าเมืองยศสุนทร สิบหกเมืองหลาหนองคาย สิบเจ็ดเมืองกาฬสินธุ์สิบแปดเมืองสกลทวาปีหรือเมืองเชียงใหม่หนองหานสกลนคร สิบเก้าเมืองว่าปีปทุมหรืออำเภอว่าปีจังหวัดมหาสารคามในปัจจุบัน ยี่สิบเมืองโกสุมพิสัยหรืออำเภอโกสุมพิสัยพุ่นละครับ พอหลังมีการปฏิรูปการเมืองการปกครองในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่ห้า เจ้านายลาวและก็กรมการเมืองเกิดความขัดแย้งทางการเมืองกับรัฐบาลสยามเป็นอย่างมากในช่วงนั้น เนื่องจากสยามได้ลดฐานะความเป็นเจ้าของเจ้านายให้เป็นเพียงข้าราชการรับเงินเดือนตามตำแหน่งเท่านั้น ในการปฏิรูปการปกครองในเทื่อนั้นครั้งนั้นก็โปรดให้มีการยกเลิกระบบอาญาสีและก็ได้มีการแต่งตั้งตำแหน่งจากส่วนกลางให้แก่เจ้านายลาวใหม่ โดยผู้ดำรงตำแหน่งในสมัยปฏิรูปช่วงนั้นก็ยังคงให้เป็นกลุ่มของทายาทหรือว่าบุตรหลานที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้านายในขณะอาญาซีอยู่ ซึ่งตำแหน่งนั้นก็มีผู้ว่าราชการเมืองเทียบได้กับตำแหน่งเจ้าเมือง ปลัดเมืองเทียบได้กับตำแหน่งอุปหาส ยกกบัดเมืองเทียบได้กับตำแหน่งราชวงศ์ ผู้ซอยราชการเมืองก็เทียบได้กับตำแหน่งราชบุตร จางว่างซอยราชการก็เทียบได้กับตำแหน่งเจ้าเมือง ที่สละตำแหน่งด้วยทุพพลภาพ คันแม่นสมัยนี้ก็แม่นยกไว้ในที่ปรึกษานั่นแหละครับ แล้วก็ผู้ซอยอาญาซีกรมการเมือง นอกจากนี้ก็ยังมีข้าราชการส่วนกลางที่โปรดให้ไปกำกับราชการหรือว่าให้ไปติดตามแผนการปฏิรูป ทั้งหมดก็ยังขึ้นอยู่กับข้าหลวงต่างพระองค์สำเร็จราชการมณฑลอีกสั้นหนึ่งจนเป็นเหตุให้เกิดการต่อต้านอำนาจสยามในรูปแบบต่างๆจนเจ้านายลาวบางกลุ่มเข้าสนับสนุนขบวนการผีบุญหรือว่ากบฏผีบุญในยุคนั้นสมัยนั้น เจ้านายลาวทางฝั่งขวาหลายคนหลายท่านได้พากันเข้าไปเพิงอำนาจของฝรั่งเศสซึ่งได้เข้ามาปกครองฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง หลังจากการปฏิรูปการปกครองในเทื่อนั้น ระบบระบอบอาญาซีทางฝั่งขวา หรือว่าในแถบทินแถวดินอีสานนี่ก็ได้ถูกยกเลิกไปโดยสิ้นเชิง ส่วนทางฝั่งซ้าย ก็ยังคงมีการใส่ระบบอาญาซีปกครองต่อมาจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์วัฒนาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด จังได้ถูกยกเลิกไป ครับอันนี้คือความเป็นไปเป็นมาของตำแหน่งการปกครองในอดีตที่ใส่ในการปกครองบ้านปกครองเมือง ในแถบทินดินอีสานกับทางฝากฟังพี่น้องลาวนะครับที่เพิ่นเอิ้นฟังสายฟังขวาฟังสายกับแม่นลาวฟังขวากับแม่นไทยนี่แหละครับ ไปบุญได้ยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะ สิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไล่ซอยแช่ กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวเหตุบ้านการเมืองตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ